ไงทุกคนผมไปดูไงนะ วันนี้อยู่กับ RV ซึ่งเคย ไปดูกันเถอะ มาดูซิว่าผมจะเล่นตัวอะไร และสิ่งที่ผมหยิบมาคือโตโร่นะครับ และทีมผมแปลกมากเลย ตอนแรกผมจะฟาร์มแต่ว่าสุดท้าย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่คือ เซตโตโร่ที่ผมออกนะครับ
บัฟแดง
ฝั่งตรงข้ามมีอาญาหลุดมาด้วยแหละ สวยมากอาญากอดทาร่าอีกแล้วครับ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ชิบหายแล้วครับ คือว่าเขาหยิบ fighter มา2ตัว แล้วเอาไวโอเลตไปฟาร์ม มันจะทำยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้ ผมไม่รู้เหมือนกัน ลองเล่นดูเผื่อชนะนะครับ
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมา
อายะต่อกอดทาร่าก็ลำบากแล้วอ่ะ
แล้ว
ให้ตายเถอะ ไอ้นี้อยู่ใน carry ครับจังหวะนี้ ว่า carry ไปฟาร์มนะครับ ไอ้นี้ฟาร์มไม่เป็น
อย่ามาแย้มกับกระทิง
งงมากเลยตอนนี้
ดังสายลม
ปรับแอดมาครับจังหวะนี้เรียบร้อย ไม่นะเทวนาถรอดนะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ ออกไปนี่ดีกว่า
โจมตี บัตเตอร์ฟลาย
ไปนะล้างสถานะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยมันเจ็บไปอยู่วะ ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อน สู้ๆ เอาว่ะเฮ้ย first blood ครับจังหวะนี้
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
แต่ผลจะเป็นยังไงนะ
ยอดของข้า
นี่เจ้าแมลงสีฟ้า
ดาวกระจายปีศาจ
โอ้เขามา3คนแล้วครับเทวนาถ นี่น่า แล้วก็สาไอ้ก็ไข่ตัวหนึ่งตัวอะไรเอาอายะ โอ้ยโดนตีไกลอย่างเดียวเลย
รับไปซะ
เราไม่มี ให้ตายเถอะเอลียืนเลนแครี่ หัวจะปวด
หมดขยี้
ตายแน่เลยเอ้ยผมตายผมตายเฮ้ยผมรอดผมรอด โอ้โหผมเกือบแตกแล้ว
ข้าต้องการที่จะระบาย
เมนเมนเมน
พุ่มไม้ด้วย
ความพิโรธของข้า
โตโร่เลือดเต็มแล้วโตโร่กำลังเดินไป เทวนา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
เฮ้ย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  สวยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
บัตเตอร์ฟลาย
เดี๋ยวเพื่อน ยก ลอย ทำไงดีอะ อาญาไม่ได้ไม่มี damage ไม่ทัน ไม่เป็นไร ได้เรียนหน้ามา ขอแล้วกันนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โตโร่ กำลังการ carry ฝั่งตัวเองและเลือดนายน้อยและ ไม่ไปเพิ่มเลือดเหรอ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ระวังนะ เฮ้ยบัตเตอร์ฟลายเอามังกร ไอ้ที่เดินห่างผมทำไมผมไม่เข้าใจ ว่าทำไปทำไมเออสุดยอดไปเลยไอรีโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Have been defeated.
จะรุ่งจะร่วงครับเนี่ยรอบนี้
ตื่นมาข้าก็รู้สึกโกรธทันทีเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับไม่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีเราชนะได้นะ
เอาไงดีเนี่ย เหมือนจะเสียกลางนั่นแหละ อ๋อไม่เสียไม่เสีย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถอยไปให้หมดพระทิ้งดุมาแล้ว ชั่ว
ไอรีมาสิไอรี
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาท
ไหนก็ได้โอ้โห
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
Enemy
โอ้ยแทงตีป้อมก็ไม่ใช่ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
สวย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่มีใครอยู่
An ally has been defeated.
ออกเลยออกเลย
Has destroyed a tower.
นิกเตอร์โดน อย่าหยุดเลยหยุดเลย ไปโอ้ยโอ้โหโอ้โหแรงแรง แรงมากๆเลย รอโซโล่อึดก่อนเนาะ แรงเกินไปแล้ว
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
โอ้ยแรด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนนั่นน่ะ อาญากับเรียน่า
An ally has been defeated.
ไม่ ได้
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
บัตเตอร์ไฟอยู่ล่าง เทวนาถอยู่กลาง กระโดดเชื่อ ไม่โดน ไปช่วยบนดีกว่า ไปช่วยลิกเตอร์ไปช่วยลิกเตอร์ลิกเตอร์อย่าตั้งตายลิกเตอร์กำลังไป
รวมตัว
ไม่มี ulti ใช้ไปเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ดังสายลม
อีกตัวหนึ่งไปไหนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะ อ๋อมันก่อยหน้าไปนู่นแล้ว
Shut down.
ไม่ไวเลต
Enemy ultimate.
ให้ตายเถอะช่วยไม่ทัน โอ้
ขอโทษด้วย
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ยิงกับใครได้มั่งเนี่ยอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็เดินแยกไป fighter เลย
An ally has been defeated.
ให้ตายเถอะ
Your tower has been destroyed.
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ป้อม
Your team has destroyed a tower.
อย่าโอ้
Enemy onslaught.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้วช่วยดู
ต้องไปตายทำไมให้ตายเถอะ
ริกเตอร์
ถอยไปให้หมดพระทิ้งโอหังนะ
กระโดดยกลอย ผืนโอ้โหเลือด ต้องเอาตัดเลือดนะครับ ออกยัง โอเคลิเตอร์ออกแล้วแต่ตัดไม่อยู่ โอ้เยอะมากไปดีกว่า
ถอย
และต้องเอาตัดเลือดด้วยนะเพราะมีทาร่าน่ะ
โจมตี ทาร่า
โอ้ยให้ตายเถอะโอ้
หน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือ
Dominating.
จะช่วยยังไงวะเนี่ย
มารยาทของข้า
แม่งเอ้ยเดินลำบากมากชีวิต
รวมตัว
เห็นไม่ต้องหลบบัตเตอร์ไฟ อยู่รวมๆกันวะเนี่ย ช่วย ตอนบวกรอผมเปิดก่อนสิครับ
มาแล้ว
ใช่เอง ไม่ช่วย ยกลอย ลอย แล้วทำไมไม่มีใครเข้า งง งงมากงงไปหมดแล้วสวย
An enemy has been defeated.
สวย ไอริไอริ
Double kill.
โอ้โห
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
จังหวะนี้นะครับ ไม่เป็นไรเราทำได้อยู่แล้วเราซื้อตัวทีม
ล็อกเป้าหมาย
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เชื่อมั่นครับ ดักสเลเยอร์ เอาดักสเลเยอร์เปล่า ออกเลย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  ข้างบนเยอะมาก
อย่ามาแย้มกับกระทิง ทั่ว
ไม่มี
สวย
ไม่มี
อย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
รอเพื่อนเพื่อนเข้าตรงกลางแล้ว ครับไม่นะไม่โดน อันนี้ยืนทำไมตรงนั้นนะ
ดาวกระจายปีศาจ
โอเคตีดาบไปเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีเลนดัก
Your tower has been destroyed.
ระวังด้วย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมาก เฮ้ยไม่ทันโอ้เพิ่มแล้วไม่ทัน
You have been defeated.
ชิบหายแล้วครับพี่น้องโดนไหลครับได้ไหลยาวครับ โอ้โห
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
กันเลย ไม่ออก
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ลำบากแล้วจังหวะนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อย่าเข้านะครับ บอกว่าจะเฮ้ยเป็นการบน
ถอยเคลียร์ creep เลน Dark ที
แล้วก็รวม
รวมตัว โจมตี
โอ้ดักตาย มันไม่เข้าเพื่อนไม่เข้าเลยมีแค่แรดตัวเดียว
ถอย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า ระวังเขาของข้าให้ดี
skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัว รวมตัว
อย่ามาแย้มกับกระทิง
เอาชิบหายแม่งเอ้ยเหมือนเดินออกพุ่ม
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว ไม่รู้ผมเข้ามาแล้ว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 ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้ครับไม่ไหวครับ damage ไม่พอออกเลย Airi ผมเอา Airi ผมเออ Airi
Enemy has been defeated.
ยอดไปเลย เอาละครับทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็โชว์แพ้อีกแล้วนั่นเองทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ